ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเชลซีขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง กับชัยชนะเหนือพัลไมรัสในค่ำคืนนี้เชลซีได้จารึกอีกหนึ่งบทตอนสำคัญลงสู่ประวัติศาสตร์ของสโมสร เราได้รับถ้วยรางวัลเมเจอร์รายการเดียวที่ยังขาดหายไปนั่นคือฟีฟ่า คลับ เวิลด์ คัพ โทรฟี่ใบเดียวที่มอบโอกาสให้เฉพาะทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปได้มีโอกาสลงแข่งขัน ในปี 2012 หลังจากปาฏิหาริย์ที่มิวนิกเราต้องเจอกับความผิดหวังด้วยน้ำมือของโครินเธียนส์ค่ำคืนนี้ไม่เป็นแบบนั้นโดยจุดโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษของไคฮาแวส ใช่เขาอีกแล้วช่วยให้พวกเราเอาชนะพัลไมรัส 2-1 ฮาแวสสวมบทฮีโร่ที่ปอร์โตและเป็นวีรบุรุษอีกครั้งในค่ำคืนนี้เขายิงจุดโทษสุดเยือกเย็นกลายเป็นประตูชัยช่วง 5 นาทีก่อนหมดเวลาการแข่งขันของการต่อเวลาพิเศษ ตอนนี้เราได้สมทบกับบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเป็นเพียงไม่กี่สโมสรที่คว้าแชมป์ยูฟ่าครบทุกใบ บวกกับคลับเวิลด์คัพและเป็นผู้ชนะทีมที่ 11 ของทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งสิงห์บลูเป็นเพียงแค่ทีมที่ 3 จากประเทศอังกฤษ เรายังคงขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ในตอนที่สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาตำนานเชลซีรายหนึ่งถึงกับลงไปคุกเข่า เซซาร์ อัซปิลิกวยต้าเป็นดาวเตะสิงห์บลูคนแรกที่คว้าแชมป์ได้ทุกรายการถือเป็นการตอกย้ำสถานะการเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของเขาและแน่นอนที่ลูกยิงของเขาโดนคู่แข่งบล็อกเอาไว้ด้วยจังหวะแฮนด์บอลเปิดโอกาสให้ฮาแวสได้สังหารจุดโทษจากระยะ 12 หลา ถือเป็นการฉลองการรับใช้ทีมครบรอบ1ทศวรรษที่วิเศษสำหรับกัปตันของเราจริงๆ ถัดมาจากอัสปิทางทิโกซินวาล้มลงด้วยความปลื้มปิติรายการนี้ถือเป็นการแข่งขันที่มีความหมายอย่างมากในทวีปอเมริกาใต้ใบแรกคือถ้วยแชมเปี้ยนลีกและตอนนี้คือคลับเวิลด์คัพทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 8 เดือนสำหรับฮีโร่ชาวบราซิลของเราเขาได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วย และเป็นภาพที่งดงามแค่ไหนที่เราได้เห็นโธมัส ทูเคิ่ลร่วมฉลอง trophy ใบที่ 3 ของเขากับสิงห์บลูหลังเดินทางมาถึงอาบูดาบีเมื่อวานนี้การปรับเปลี่ยนแท็กติกของเขาทำให้พัลไมรัสต้องคอยต่อกรอยู่ตลอดเวลาและชัยชนะที่ยากลำบากเกมนี้ถือว่าคู่ควรจริงๆในตอนที่นักเตะนำ trophy ร่วมฉลองกับเหล่าสาวกที่ตามมาให้กำลังใจหนึ่งในเพลงขับขานเกี่ยวกับ The Blue ถูกร้องกึกก้องสโมสร เราจะปกครองจักรวาลนี้เพราะพวกเราคือเชลซี เชลซี เชลซี We are gonna rule the universe because we are Chelsea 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 เราทำแบบนั้นได้สำเร็จวันนี้คือจักรวาลสีน้ำเงินสุดยอดจริงๆ ทูเคิลอัปเดตอาการบาดเจ็บของเมาท์ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้าทางพวกเราในเกมกับพัลไมรัสเมื่อวันเสาร์ โดยเชลซีเป็นฝ่ายคว้าชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษ และชูถ้วยแชมป์คลับเวิลด์คัพเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างไรก็ตามมีเรื่องโชคร้ายอย่างหนึ่ง เมื่อเมสัน เม้าท์ต้องออกจากสนาม หลังลงเล่นครึ่งแรกไปเพียงครึ่งชั่วโมง โธมัส ทูเคิ่ลยืนยันว่าแข้งทีมชาติอังกฤษโดนถอดออกเพราะอาการบาดเจ็บ ซึ่งไม่ใช่อาการที่เกี่ยวข้องกับปัญหากล้ามเนื้อ ที่ทำให้เขาโดนเปลี่ยนตัวในเกม เอฟเอ คัพที่เอาชนะพลีมัธก่อนหน้านี้ เขามีการบาดเจ็บทูเคิลเผย ในช่วงจังหวะแรกๆ ตอนที่เขาวิ่งไปที่เสาสองกับเซซาร์ อัซปิลิกวยต้าและพวกเขาล้มลง คู่แข่งล้มใส่ข้อเท้า ซึ่งทำให้เขาเจ็บเส้นเอ็นเป็นอย่างมาก ดังนั้นต้องรอดูกันครับ เขาตรงดิ่งเข้ามาหาผมและบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดี คือรู้สึกตึงๆและปวดมาก เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเล่นต่อได้หรือเปล่า ดังนั้นเราจึงต้องทำการตัดสินใจ เกมหน้าสำหรับเชลซีรออยู่ช่วงสุดสัปดาห์หน้า โดยเราต้องออกไปเยือนคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีก ฮาแวสให้สัมภาษณ์ ผมใฝ่ฝันถึงสิ่งนี้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ไคฮาแวสฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยให้เชลซีกล่าวถึงความรู้สึกอันเหลือเชื่อของการคว้าแชมป์โลก โดยยอมรับว่าเขารู้สึกประหม่าก่อนที่จะสังหารจุดโทษเข้าไป แข้งชาวเยอรมันยิงประตูช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์เป็นครั้งที่ 2 หลังเคยซัดประตูโทนใส่แมนซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว มันน่าทึ่งมากจากแชมป์ของยุโรปสู่แชมป์โลก คำนี้มันน่าฟังกว่านะ ไคกล่าวหลังเกม พวกเราทุ่มเทหลายอย่างในการมาที่นี่และคว้าชัยชนะนัดนี้ มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดจริงๆครับ ตัวรุกชาวเยอรมันยังได้เผยถึงความรู้สึกของเขาก่อนรับหน้าที่สังหารจุดโทษในนาทีที่ 117 ของการแข่งขัน ผมยอมรับเลยครับว่ารู้สึกประหม่า มันเป็นจุดโทษลูกสำคัญ เป็นบทบาทที่สำคัญมาก กดดันจริงๆ ถือเป็นเรื่องดีที่ผมเก็บความประหม่าเอาไว้ได้ ผมดีใจมากๆเลย ฮาแวตเสริม กับการที่ตัวยิงจุดโทษขาประจำอย่างจอร์จินโญ่หรือโรเมลู ลูกากูไม่ได้อยู่ในสนาม แข้งวัย 22 ปีคือผู้เล่นคนถัดไปที่ถูกวางเอาไว้ ผมคิดว่าผมเป็นคนยิงจุดโทษลำดับ 3 ฮาแวสกล่าว จอร์จี้และรอมไม่ได้อยู่ในสนาม ผมเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ในสนาม นักเตะคนอื่นมอบความเชื่อมั่นให้กับผม ฮาคิมซิเยกและคนอื่นๆบอกผมว่านายทำได้ นายทำได้ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผมฝันถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมาก ผมรู้สึกซาบซึ้งกับทุกคนที่พาผมมาที่นี่ ครอบครัวของผม แฟนสาวของผม จากแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศและตอนนี้ก็รายการนี้ ทุกอย่างเพื่อพวกเขาครับ อัสปีเผยแกล้งเป็นคนยิงจุดโทษช่วยไข่คลายความกดดัน สุดภูมิใจคว้าแชมป์ทุกใบ เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากลายเป็นนักเตะเชลซีคนแรกในประวัติศาสตร์ของเราที่คว้าแชมป์ทุกรายการ หลังเฉือนชนะพาเวลัสในศึกคลับเวิลด์คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ กัปตันรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทบาทของตัวเองในจังหวะจุดโทษตัดสิน ซึ่งช่วยให้พวกเราเดินทางจากอาบูดาบีพร้อมโทรฟี่ติดมือ ตั้งแต่ย้ายจากมาร์เซย์เข้าร่วมทัพสิงห์บลูในซัมเมอร์ 2012 อัสปีคว้าแชมเปี้ยนลีกไป 2 สมัย แชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีก 2 สมัย เอฟเอ คัพ ลีกคัพ ซูเปอร์คัพ และล่าสุดคลับเวิลด์คัพ ไม่มีผู้เล่นเชลซีคนใดที่เคยเก็บถ้วยรางวัลทุกใบได้แบบเขา เกมรอบชิงชนะเลิศทำท่าว่าจะต้องไปตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ แต่ลูกยิงของกองหลังชาวสเปนิชโดนแขนคู่ต่อสู้ ซึ่ง VAR ได้พิจารณาจนสุดท้ายเราได้จุดโทษ จากนั้นอัสปิลิกวยต้าเดินไปเก็บบอลไว้ทันที โดยดูเหมือนเขาจะเป็นมือสังหาร หลังจากที่จอร์จินโญ่ไม่ได้อยู่ในสนาม มันเป็นแท็กติกเพราะผมรู้ว่าพวกเขาเป็นอย่างไร ผมรู้ว่าพวกเขาจะมาหาคนยิงจุดโทษ ผมก็เลยหยิบบอลมาครับ อัสปิลิกวยต้ากล่าวถึงความคิดที่นำหน้าทุกคนในสนามไปหนึ่งก้าว ใครรู้ว่าเขาจะเป็นคนยิง ดังนั้นมันจึงเป็นการปล่อยความกดดันออกจากตัวเขา มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ซึ่งใครคือหนึ่งในมือยิงจุดโทษที่ดีที่สุด ผมรอและรับฟังทุกอย่างที่นักเตะของพวกเขาพูดกับผม ผมคิดว่ามันได้ผลนะ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฮาแวตยิงจุดโทษจากระยะ 12 หลาเข้าไปอย่างเยือกเย็น โดยช่วงท้ายเกมพวกเราก็ปิดเกมของคู่ต่อสู้ พร้อมคว้าถ้วยรางวัลใบที่ 2 ของซีซั่นเอาไว้ได้สำเร็จ สำหรับอัสปิลิกวยต้าสิ่งดังกล่าวทำให้เขาได้โทฟี่ครบเซต ซึ่งเป็นการแก้ตัวจากการปราชัยต่อโครินเทียนส์เมื่อทศวรรษที่แล้ว ผมภูมิใจจริงๆครับ กัปตันกล่าวพร้อมรอยยิ้มกว้าง เราเดินทางกันมาไกลในการมาที่นี่ นี่คือช่วงเวลาที่ต้องภูมิใจและดื่มด่ำไปกับมัน เพราะเรารู้ว่ามันยากแค่ไหนในการคว้าโทฟี่ใบนี้ ปี 2012 มันเจ็บปวดมากนะ เราใช้เวลามากกว่า 9 ปีในการกลับมา เราพลาดไปเมื่อปี 2012 และเราก็ไม่อยากจะพลาดถ้วยนี้อีกครั้ง ครั้งนี้เหรียญคือเหรียญทอง ส่วนอีกครั้งคือเหรียญเงิน ผมทำให้มั่นใจว่าผมจะไม่กลับไปพร้อมเหรียญสีเดิม มันเป็นเกมที่ยาก การคว้าแชมป์โลกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราแสดงให้เห็นความเป็นทีมของเรา ตอนที่ผมย้ายมาเมื่อปี 2012 ผมนึกภาพเส้นทางการผจญภัยของตัวเองไม่ออกเลย อัสปีเสริม ผมภูมิใจจริงๆ ที่ได้เป็นกัปตันทีมเชลซี ได้เดินนำสโมสรเข้าและออกจากสนาม ถ้วยใบนี้มอบความรู้สึกที่ดีมากๆ เพราะมันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเรา สโมสรคู่ควรกับมัน เจ้าของสโมสรก็คู่ควรกับมัน ผมภูมิใจกับสิ่งที่เราทำสำเร็จครับ ก้าวตัวแทนสิงห์บลูลุ้นรางวัลลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดลงคะแนนเลือกประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นได้แล้ว นักเตะเชลซีหลายรายมีชื่อเข้าชิงรางวัลลอนดอนฟุตบอลอวอร์ดประจำปีนี้ โดย 4 จากในนั้นได้ลุ้นรางวัลส่วนตัวสำหรับทีมชายและทีมหญิงด้วย จอร์จินโย อันโตนิโอ รือดิเกอร์ และทิโกซินวา ได้รับการเสนอชื่อสำหรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกเคียงข้าง 2 นักเตะเวสต์แฮม ได้แก่จารอดโบเวนและเดแคลนไรซ์ ขณะที่แซมเคอร์ถูกเสนอชื่อลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของวีเมนซูเปอร์ลีก เคอร์ยังมีชื่อร่วมลุ้นเป็น1ใน 4 ลูกยิงของสิงห์บลูสำหรับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลซึ่งแฟนบอลสามารถร่วมโหวตลงคะแนนได้แล้วที่นี่ ลูกยิงสุดสวยของแข้งสาวชาวออสเตรเลียในเกมวีเมน เอฟเอ คัพรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ต้องแย่งชิงกับมาเตโอ โควาซิช ฮาคิมเซียก และคอนเนอร์กัลลาเกอร์ จังหวะวอลเล่สุดสวยของโควาซิชในเกมกับลิเวอร์พูลและลูกปั่นโค้งๆของเซียกในเกมกับท็อตแนมมีลุ้นเป็นตัวเลือกเช่นกันสำหรับกัลลาเกอร์เป็นการจบสกอร์อันเหนือชั้นของเขาในแมตช์ที่คริสตัลพาเลซบุกเยือนไบรตัน นอกจากนี้แข้งวัย 22 ปียังมีชื่อลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย เอดูอาร์เมนดี้ถูกเสนอชื่อในหมวดผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี ขณะที่โธมัส ทูเคิ่ลมีลุ้นรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ส่วนแคมเปญ No to Hate ของมูลนิธิเชลซีเป็นหนึ่งใน 3 โครงการที่ได้ลุ้นรางวัลโปรเจกต์งานเพื่อสังคมแห่งปี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ